สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเราช่อง
TM MOTORBIKER ครับผม
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
แคะคลังไปเที่ยวทับเบิกกันครับ
เรามาดูกันนะคะว่าเราจะได้กี่บาท เราเพิ่งหยอดมาประมาณ17-18 วันเนาะในการหยอดกระปุกของเรา เพื่อไปเที่ยวทับเบิกนะคะ เรามาดูกันว่าจะมีเงินเท่าไหร่นะคะ เราไปดูกันเลย เราก็มาเริ่มทำการ แคะกระปุกกันเลยนะคะ ว่าจะได้เท่าไหร่นะคะ จัดการ
อุปกรณ์นะครับ มีไขควงแบนค้อนยางนะครับ แล้วก็นี่เราจะมาแคะกัน เคาะไปที่ขอบ
เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้กี่บาทนะคะ
นี่ออกแล้ว
อย่าทำให้แตกนะ
ไม่แตกไม่แตก
ดูคนให้กำลังใจนะคะ
นี่
ไหนดูซิหยอดทั้งหมดกี่วัน10 กว่าวัน
17 วัน
เหรอคลิกเอาออกมา จะได้กี่บาท ถึง1,000 2,000ไหมเนี่ย
มีใบพันอยู่ หมดยังหมดแล้วหมดแล้ว ไม่มีแล้ว
ไหนดูสิ
ไม่มีแล้ว
หมดแล้วนะคะ
เรามานับดูว่าได้เท่าไหร่
เก็บไว้กัน โอเคแทบไม่เต็ม
มี 3,000 แล้วนะครับ4,000 แล้วครับ
โอ้โห เท่าไหร่แล้วเนี่ยทำไมเงียบจัง
กำลังนับอยู่ 5,000แล้วนะครับ
จะพอไหมเนี่ย ครึ้มๆหน่อยนะคะพอดีว่าฝนกำลังจะตก แย่งอะไรกันเนี่ย
ดูเลยหันไปดูเลย
ทำอะไรเขาทำอะไรกัน วุ่นวายนิดนึง นับต่อ
6,000แล้วนะครับ 6,500 500นะครับ 6,523 บาท
เย้ไหนเอาตังค์ขึ้นมาดูสิหยิบขึ้นมาสิ
เนี่ยเละอยู่เนี่ยอยู่ข้างล่างเนี่ย
หยิบขึ้นมาเลย
ไม่ได้จับเลย
รวมทั้งหมดเป็น
6,523 บาทนะครับ
เราไป ทับเบิกกันเลย
ทับเบิก
<laughs> ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะคะเราต้องมาดูอีกทีนึงนะคะว่าเดี๋ยวเราจะทำคลิปสรุปให้นะคะว่าเราไปเที่ยวทับเบิก
ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ที่พักเท่าไหร่ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะคะเราจะเดินทางไปภูทับเบิกซึ่งห่างจากตัว สว่างประมาณ300
เกือบ400 โล
เกือบ 400 กิโลนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศแล้วก็ รวมค่าที่พักแล้วก็รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เราไปทับเบิกนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย
ถ้าถูกใจฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ แล้วกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย